ดูสิแกดูสิ NNB ตั้งแต่แม่ซื้อยูชีจินมานะแม่ก็ไม่สนใจฉันเลยที่นอนฉันคอมฉันนะก็เป็นของมันไปหมดเลยเนี่ยแกมีแผนอะไรดีๆหรือเปล่าวะฉันมีแผนเด็ดด้วยล่ะนี่ไงโทรศัพท์ไง แกเอาโทรศัพท์มาทำไมอ่ะก็โทรศัพท์นะสิแกก็แกล้งเป็นน้ำชาแล้วโทรไปหาแม่นะให้แม่น่ะไปร่วมเล่นรายการล่าท้าผีเลยเนี่ยเห็นเขาบอกว่ามีลิฟต์สยองขวัญด้วยนะอุ้ยไอ้กระต่ายเนี่ยนะถ้ามันไปนะมันจะต้องหนีป่าลับเข้าป่าไปเลยเพราะว่ามันกลัวผี <laughs> อุ้ยความคิดนายเนี่ยสุดยอดเจ๋งสุดๆไปเลย NNB โอเคเดี๋ยวฉันจะโทรหาแม่แล้วนะ เอ๊ะ เสียงโทรศัพท์ใครโทรมาเนี่ยฮะ เอ๊ะน้ำชานี่น้ำชาหรือเปล่าฮัลโหลฮัลโหลน้ำชาใช่ไหม น้ำชาเอง ทำไมเสียงน้ำชาแปลกๆอ่ะ ตอนนี้ น้ำชาไม่ค่อยสบายนะ เอาแล้วมีอะไรชาคือว่าเห็นเขาบอกว่ารายการพี่ป๋องอะนะมีลิฟต์ผีสยองด้วยก็เลยจะชวนไปไงล่าท้าผีอะอุ้ยรายการนี้เหรอสนุกเหรอมันน่ากลัวนะฉันไม่ไปอะ ไม่ได้ไม่ได้เห็นเขาบอกว่ามีของรางวัลด้วยนะจะต้องไปนะให้ได้โอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันนะน้ำชาเฮ้อเฮ้อเฮ้อเสร็จฉันแน่เจ้ายูชีจิน สวัสดีค่ะสวัสดีน้องๆทุกๆคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง N.N.B CLUB ค่ะวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox อีกเช่นเคยวู้ฮู้ เอาละค่ะสำหรับแมปนี้นะคะน้องน้ำชาก็ได้ทำการชวนพี่ซูซี่ของเรานะคะให้มาล่าท้าผีในลิฟต์สยองนะคะแมปนี้จะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมกันในเกมกันเลยค่ะ ลิฟต์ปิดลงแล้วจะน่ากลัวแค่ไหนอย่างที่เขาล่ำลือกันหรือเปล่าเดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยนะคะ แม่ครับมันจะน่ากลัวหรือเปล่าครับแม่ไม่เป็นไรลูกแม่อยู่ด้วยทั้งคนนะลูกนะไม่ต้องกลัว รู้สึกว่าบรรยากาศที่นี่จะมืดครึ้มมากเลยนะเนี่ยเอ๊ะห้องแรกคืออะไรอ่ะเดี๋ยวนะมันเป็นห้องที่ว่างเปล่ามากเลยนะคะเนี่ยโอ้โหโอ้โหเสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะกระโดดขึ้นมาด้านบนตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอก็อุ้ยเดี๋ยวขอฉันขึ้นด้วยอะไรเสียงอะไรอ่ะเสียงลิฟต์มาดิใช่เปล่าอุ้ยน่ากลัวมากเลยนะคะตอนนี้เสียงอะไรอ่ะเดี๋ยวทำไมไม่เห็นอะไรสักอย่างเลยนะคะตอนนี้น่ะอุ้ยเดี๋ยวนะจะมีโอ้โห อุ้ยพื้นลิฟต์นะคะพื้นลิฟต์พังลงไปค่ะตอนนี้อุ้ยเกือบตายแล้วนะเนี่ยโอ้โห แม่ครับแม่ทำไมมันน่ากลัวแบบนี้ครับแม่ผมอยากกลับบ้านแล้วครับแม่ไม่ได้ลูกไม่ได้เรารับตังค์แล้วนะลูกนะเรามาออกรายการเรามาร่วมรายการนะเราจะต้องทำให้มันดีที่สุดนะลูกนะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนี่เพื่อนเราก็อยู่เยอะแยะเห็นไหมเนี่ยใช่ใช่พวกฉันก็อยู่เยอะแยะจะกลัวทำไมอ่ะขี้ป๊อตจริงเลยแกเนี่ยไอ้กระต่ายน้อย ทำไมเขาด่าผมอย่างเงี้ยแม่ผมไม่ได้ขี้ป๊อตนะก็แค่ มันน่ากลัวนี่นั่นไงมาแล้วอะไรอ่ะมาอีกแล้วเห็นป่ะเห็นป่ ผีเปล่าผีเปล่าโอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตัวอะไรอะเดี๋ยวนะมันอ้วกใส่หน้าเพื่อนเราก็ <laughs> โอ้โห
เอ้ยดูหน้าฉันดิมีแต่อ้วกไอ้บ้าเอ้ยนี่แกมาอ้วกใส่หน้าฉันทำไมอ่ะขอโทษด้วยนะเมื่อคืนฉันเมาเบียร์ไปหน่อยอ่ะกินมาเยอะเลยเนี่ยโอ้ยไม่ไหวอ่ะเมาค้างเนี่ย
โอ้ยไอ้บ้าเอ้ยเมาค้างแล้วมาอ้วกใส่หน้าคนอื่นได้ยังไง <laughs> จะบ้าหรือเปล่าโอ้โหเดี๋ยว ลิฟต์กำลังจะเปิดนะคะตอนนี้อะไรอ่ะเฮ้ยเอ๊ะ อุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอดูหน่อยซิอะไรอ่ะเขาให้เราไปแข่งขันอะไรอ่ะเอ้าอ๋อเขาให้เราแข่งขันกินไก่นะคะน้องๆโอเคเอาไปเลยรีบเลยรีบเลยรีบเลยของชอบเลยนะเนี่ย
โอ้ยผมก็ชอบมากเลยครับไก่เนี่ยผมชอบกินไก่มากเลยฮะลองจากแครอทก็เป็นไก่นะครับเนี่ย
เอาเลยลูกกินเลยลูกกินเลยลูกแข่งกันนะครับแข่งกันเลยแข่งกันเลยเร็ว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  เร็ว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 โอ้โหเวลาหมดลงแล้ว แล้วเป็นฝ่ายชนะนะคะพี่ซูซี่ของเราเป็นฝ่ายชนะนะคะ กินไก่อร่อยอร่อยกันเลยนะเนี่ย
นี่มันลิฟต์ล่าท้าผีไม่ใช่เหรอทำไมมันมีไก่ด้วยวะงงเลยเนี่ยฉันก็งงเหมือนกันเลยเนี่ยงงมากเลยอ่ะใครทำเกมแบบนี้เนี่ยฮะแปลกๆจังเลยอ่ะมันต้องมีผีสิ
โอ้โหตอนนี้เดี๋ยวนะ รู้สึกว่ามืดเอ๊ะอะไรอ่ะข้างนอกน่ะ มันมีอะไรอยู่ข้างนอกนะคะตอนนี้เดี๋ยวขอดูหน่อยขอฉันดูใกล้ๆดิเอ๊ะมีผู้หญิงนะคะอยู่ในแคมป์นะคะแล้วก็มีผู้ชายคนนึงเดินเข้าไปอะไรอ่ะอุ้ยมีเลือดเลือดเดี๋ยวนะเดี๋ยวมีเลือดเดี๋ยวถอยออกมาก่อนนะคะเพราะเราไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรอุ้ยเดี๋ยวนะฆาตกรเจสันปามีดเข้ามาโดนใครหรือเปล่าเนี่ยโดนเพื่อนเราไหมมีใครโดนไหม
โอ้ยฉันไม่โดนฉันไม่โดนเมื่อกี้ฉันหลบทันนี่ไงฉันกำลังแลบลิ้นใส่มันอยู่เนี่ยโยนมาอีกสิแน่จริงโยนมาอีกโอ้ยฉันมีมีดอยู่ด้ามเดียวเว้ย
โอ้โหขนลุกมากเลยนะคะเนี่ยฆาตกรนะคะโยนมีดเข้ามานะคะฆาตกรเจสันค่ะโอ้ยต่อไปจะเจออะไรอีกเนี่ยเฮ้ย
แม่ครับทำไมที่นี่มันน่ากลัวจังเลยครับแม่ดูสินี่ข้างๆก็มีแต่ผีหน้าผีทั้งนั้นเลยอ่ะกลับบ้านไม่ได้เหรอครับ
อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ลูกอุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะด่านนี้เป็นด่านอะไรอ่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยว ทำไมไม่เห็นมีอะไรเสียงอะไรอ่ะโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ย ตายเลยไม่ทันได้ตั้งตัวเลยตัวอะไรอ่ะมองไม่เห็นเลย โอ้ยตัวอะไรเมื่อกี้มองไม่ชัดเลยนะคะโอ้ยตายเลยเนี่ยโอ้โห มีแต่ด่านแบบ แปลกๆทั้งนั้นเลยนะเนี่ย เอาละโอ้ยอะไรอ่ะด่านอะไรต่อไปอ่ะด่านอะไรอ่ะเดี๋ยวนะเอ๊ะเพื่อนๆเขาวิ่งลงไปเราก็ต้องวิ่งตามนะคะ ไม่รู้จะวิ่งไปทำอะไรก็วิ่งไปเลยค่ะ <laughs>
แม่เราจะเข้าไปอยู่ในปากเขานะแม่
เราเข้ามาอยู่ในลำไส้ของไอ้เจ้ายักษ์บ้าตัวนั้นนะคะเดี๋ยวนะโอ้โหกลายเป็นอะไรเนี่ย โอ้โหโอ้โหออกมาโอ้โห กลายเป็นอุนจิไปเลย โอ้โหตอนนี้เรากลายเป็นอุนจิไปเลยนะคะน้องๆ
โอ๊ยทำไมในลิฟต์นี้มันเหม็นขี้เงี้ยโอ้โหใช่ตายดิฉันจะเป็นลมแล้ว <laughs> ตายตายตายนี่พวกเธอไปทำอะไรมาเนี่ยทำไมกลายเป็นคนชุบขี้เงี้ย
โอ้ยฉันขอโทษด้วยนะเมื่อกี้ฉันเข้าไปในท้องไอ้ยักษ์บ้านั่นน่ะฉันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ออกมาน่ะ
โอ้ยตายตายตายฉันตายแน่ๆเลยฉันเหม็นมากเลยเนี่ย
โอ้ยด่านนี้เป็นด่านเกี่ยวกับขนมนะคะว้าวสุดยอดมากเลยนะเนี่ย
น่ากินมากๆเลย พวกเธอไม่สนใจฉันเลยนะเนี่ยโอ้ยให้ตายสิมีความสุขกันอยู่ได้ฉัน จะเป็นลมอยู่แล้วโอ้ยเหม็นขี้ <laughs> ตายแล้วเหม็นขี้ <laughs> โอ้ยยังสนุกสนานกันได้ไม่มีใครสนใจฉันเลยโอ้ยให้ตายสิโอ้ย เกือบตายไปแล้วฉันเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรกันเนี่ยมีแต่ขี้ทั้งนั้นเลยคนชุบขี้ทั้งนั้นเลยเนี่ย
ฉันขอโทษด้วยนะ
ไม่ต้องขอโทษหรอกฉันว่าเธอน่ะออกจากลิฟต์แล้วไปอาบน้ำแล้วมาเล่นใหม่ดีกว่าไหม
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกฉันรับตังค์เขามาแล้วเขาไม่ให้ฉันออกไปจนกว่าจะจบเกมนะ
โอ้ยฉันต้องทนอีกนานเท่าไหร่เนี่ยโอ้ยแย่แน่ๆเลยฉันเนี่ยชีวิตฉันเนี่ย
โอ้ยตอนนี้ด่านต่อไปแล้วนะคะเอ๊ะอันนี้มันอะไรอ่ะ ไหนดูดิ
ตอนนี้ฉันไม่มีอารมณ์จะดูอะไรทั้งสิ้นเลยเนี่ย <laughs> ฉันมึนหัวไปหมดแล้วเหม็นขี้มาก
<laughs> นี่เขามาให้ล่าท้าผีต้องกลัวผีสิ
แต่ตอนนี้ฉันกลัวพวกเธอมากกว่านะ
<laughs> เอ้าเดี๋ยวนะเจ้าผีหัวกะโหลกนี่เข้ามาอยู่ในนี้ได้ยังไงอะดูสิ
ขอฉันอยู่ด้วยนะฉันอยากไปกับพวกเธอ
เอ้าแล้วเมื่อกี้เธอทำอะไรอยู่ตรงนั้น
ฉันน่ะเป็นโครงกระดูกอยู่ตรงนั้นฉันไม่มีเพื่อนฉันอยากมีเพื่อนนะดิไอ้นี่เธอกำลังจะทำอะไรฉันเนี่ยนี่พวกเธอเข้าไปอยู่ริมๆนะ อย่าออกมาสะเอะนะอยู่นั่นแหละสองตัวนั่นแหละอยู่ด้วยกันเลย
<laughs> โอ้โหทรมานผีมากเลยนะเธอเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวนะคะด่านต่อไปด่านอะไรเนี่ยโอ้ยจะเกิดอะไรกับชีวิตฉันเนี่ยแม่ครับทำไมมันน่ากลัวจังเลยครับมันมืดไปหมดเลยครับแม่แม่ดูสิมีเสียงคนหัวเราะด้วยครับแม่ผมกลัวจังเลยอ้ายแม่แม่แม่อ้ายแม่แม่มีมือใครอะมือใครใครเข้ามาแม่อุ้ยเดี๋ยวมือใครอะลูกแม่จะรู้ไหมเนี่ยอุ้ยจับเพื่อนเราไปด้วยนะคะจับใครอะเดี๋ยวนะจับไอ้หัวกะโหลก <laughs> ไอ้หัวกะโหลกหายตายละ เอาเดี๋ยวฉันลืมสังเกตดูเธอ เธอกลายเป็นขนมตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยน่ากินมากเลยนะเนี่ย
ฉันว่ามันจะน่ากินมากกว่านี้นะถ้ามันไม่ใช่ขนมชุบขี้
<laughs> เดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวนะมืด เมื่อกี้เห็นทีวีผีจูออนนั่นไงว่าแล้วเชียวผีจูออนจริงๆด้วยโอ้โหน้ำชาตายไปเลยนะคะเนี่ยเกือบไปแล้วนะคะเกือบไปแล้วเมื่อกี้เนี่ยโอ้โห ดีนะเราสายตาดีเนี่ย พูดแล้วฉันอยากกินแกจริงๆเลยขนมเนี่ยฮะถ้ามันไม่ติดว่ามันเหม็นขี้แล้วฉันกินแล้วนะเนี่ย
พวกเธออย่ามาพูดให้ฉันดิเธอก็ชุบขี้เหมือนกันนะเนี่ย
<laughs> โอ้ยด่านต่อไปจะเป็นด่านอะไรนะคะเดี๋ยวเราต้องรอลุ้นกันนะคะน้องๆหูยที่นี่มีด่านแปลกๆมากมายเลยนะเนี่ยเดี๋ยวนะอะไรอ่ะ เอ๊ะ Jurassic World หรือเปล่าใช่ไหมใช่ป่ะไดโนเสาร์แน่นอนเลยเนี่ยฉันว่ามันใช่เนี่ยฉันจำบรรยากาศไฟช็อตได้น้ำชาหลบเร็วน้ำชา
ฉันไม่กลัวฉันว่ามันไม่มีอะไรหรอกดูดิ สายไฟฟ้าแรงสูงมันยังอยู่อยู่เลย
อุ้ยเดี๋ยวเราได้ยินเสียงเดินแล้วนะได้ยินเสียงเดินแล้วนะน้ำชาหลบเร็วน้ำชาว่าแล้วเชียวว่าแล้วมาแล้ว อุ้ยมันฆ่าเพื่อนเราไปนะคะใครอ่ะใครโดนฆ่าไป
ไม่มีใครหรอกไอ้หุ่นยนต์ที่ยืนเป็นกระป๋องอยู่นี่ไงมันไปแล้ว
โอ้โหมันตาม ไอ้โครงกระดูกไปเรียบร้อยแล้วนะคะหุ่นยนต์กระป๋อง นึกว่าเพื่อนเราโดนกินนะคะเมื่อกี้ตกใจหมดเลยอ่ะ โอ้ยด่านต่อไปจะเป็นด่านอะไรเนี่ยเดี๋ยวเรารอเวลาก่อนนะคะตอนนี้ลิฟต์เปิดแล้วเอ๊ะเดี๋ยวนะทำไมเขาให้ดาบเรามาเนี่ยให้ต่อสู้หรือเปล่าใช่ไหมถ้าทางจะใช่นะเอาละมาเลยพวกทหารพวกนี้ใช่ไหมนี่แน่มีเกาะกำบังเหรอเนี่ยฉันฟันทะลุเกาะเลย
แม่ระวังด้วยครับแม่ดูดิเขาเยอะมากมายเลยนะครับแม่
ไม่เป็นไรนี่แน่แม่เก่งอยู่แล้วลูกแม่เก่งอยู่แล้วนี่แน่แม่เก่งฟันดาบเอือ <laughs> เก่งฟันดาบ แม่ <laughs> เก่งฟันดาบหรือเก่งโดนฟันกันแน่เนี่ยฮะโอ้โหโอ้โหเพื่อนเราได้ลูกบาสมาด้วยนะเนี่ย
นี่นายได้มาจากไหนเนี่ยได้มาตั้งแต่ตอนไหน ก็ตอนเธอตายรอบก่อนไงฉันก็ไปได้มาแล้วเนี่ย
โอ้ยดูสเต็ปเทพนะคะ <laughs> เพื่อนเราสเต็ปเทพมากเลยค่ะในการเล่นบาสนะคะ <laughs> โอ้โหอุ้ยด่านอะไรอ่ะด่านเนี้ยเขาให้เรากดเหรองั้นเลือกลูกดอกแล้วกันนะคะโอ้โหเดี๋ยวนะเฮ้ยทำไมตายอ่ะ
ลูกดอกอาบยาพิษ
<laughs> เฮ้ยฉันขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจ เขาบอกให้กดนะคะก็เลยกดไม่รู้ว่าไปกดมั่วเหมือนกันนะคะเนี่ยไม่รู้ว่าอะไรอ่ะเขาให้กดก็เลยกด
ฉันตายเลยเนี่ยเธอทำอะไรเนี่ย
โอ้ยด่านต่อไปเป็นด่านอะไรคะเนี่ยเดี๋ยวนะ ด่าน อะไรอ่ะอวกาศหรือเปล่าใช่ไหม ห้วงอวกาศนะคะอุ้ยเดี๋ยวมันกำลังจะดูดเราลงไปนะคะเนี่ยตอนนี้
โอ้ยโอ้ยบ้านกำลังจะเบี้ยวบ้านกำลังจะเบี้ยวโอ้โห
โอ้ย
นี่พวกเธอฉันเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าบ้านเบี้ยวเป็นแบบเนี้ยฉันเห็นแต่พวกผู้หญิงเขาพูดกันน่ะ ฉันก็เพิ่งรู้วันนี้เหมือนกันนะว่าบ้านเบี้ยวเกิดจากหลุมอวกาศดูดนี่เอง
มันคนละบ้านเบี้ยวแล้วน่ะ เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบกับคลิปนี้กันหรือเปล่าคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พี่นุ้ยกับน้องน้ำชาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ ไปละค่ะ